สวัสดีค่ะ วันนี้มาในลุคแปลกใหม่มากก็คือมาหน้าสดเลยนะคะ เพราะว่านะคะมีคอมเมนต์หนึ่งใน YouTube นะคะ เป็นสาวน้อยคนหนึ่งน่ารักมากบอกว่าอยากให้พี่อิ๋วอะสอนแต่งหน้าสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่เป็น เอาจริงๆนะ ด้วยตัวเองอะก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ beauty blogger เนาะแต่จะมาบอกละกันว่าขั้นตอนการแต่งหน้าง่ายๆสำหรับแม่ค้าไลฟ์สดเนาะเพราะตอนนี้เป็นแม่ค้าไลฟ์สดแบบเต็มตัวอาชีพที่ยึดทำงานอยู่ก็คือเป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะคะแฟชั่นต่างๆ แล้วก็มียิง ad ใน Facebook นะคะ ขายพวกของใช้ด้วยค่ะสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามใน YouTube ใหม่สวัสดีเพื่อนใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักกันค่ะมานี่ก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของซีอิ๊วนะคะ กระเป๋านี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าที่พก1ใบแล้วไม่พกอะไรแล้ว จริงๆเครื่องสำอางมีเยอะกว่านี้ แต่อันนี้คือเป็นที่ใช้ everyday look และเวลาไลฟ์สดก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน หรือวันไหนที่ไม่ได้ออกไปไลฟ์สดแต่งหน้าเบาๆก็จะใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะ เรื่องผิวหน้านะคะ ที่สำคัญคือเราล้างหน้าให้สะอาด ทาครีมบำรุง ทาครีมกันแดด 3 ตัวนี้นะคะสำคัญสุดๆ ส่วนพวกรองพื้นหรือ cushion เนี่ยใช้อะไรก็ได้วันนี้ก็เลยมาใช้อันนี้ละกัน เป็นชูนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะลงพวกสีพวกอะไรแบบเนี้ยรายละเอียดไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะคะ ก็จะทาแค่นี้เลย จริงๆอ่ะปกติอิ๋วจะใช้ปั๊มเดียวแต่วันเนี้ยเผลอกดไปแล้ว2ปั๊ม ถ้าไม่เป็นเลยนะ ฉันก็จะทำแบบนี้เธอแต่ให้มันทั่วหน้าไปก่อนนี้ ไม่มีฟองน้ำไม่มีอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเคยใช้แป้งหรือซื้อแป้งมาก็ใช้ไม่ถูก แล้วมันก็จะเริ่มจางใช่ปะเนี่ยก็แค่ถูๆอย่างนี้ มันก็จะเรียบละข้างนึงเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำตัวไปด้วยเลยในคลิปนี้นะคะยูเป็นแม่ค้าค่ะ ขายเสื้อผ้านะไลฟ์สดนะคะเพจชื่อเพจ C_AEW_KA นะคะ หรือชื่อว่าซีอิ๊วค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู เผื่อว่าใครอยากดูเสื้อผ้าไลฟ์สไตล์อะไรนะ ไปติดตามที่เพจได้นะคะ ขายมาก็เข้าปีที่ 8แล้วค่ะ ก็เริ่มจากการที่เป็นแม่ค้า ขายเป็นรูปก่อนนะทุกคน แล้วก็เริ่มมาแบบขายไลฟ์สดนะคะ ตั้งแต่ Facebook เขามีให้ไลฟ์ตั้งแต่ไลฟ์ในกลุ่มเลยอะเราก็เป็นแบบแรกๆที่ทำ คือถามว่าเรารวยไหมไม่รวยแต่เราก็อยู่ได้เนาะด้วยอาชีพนี้ เพราะเราไม่ใช่คนดังเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่ง เช็ดเอากระดาษทิชชู่เช็ดแถวแถวคิ้ว จุดเริ่มต้นนะของการเป็นแม่ค้าของอิ๋วนะคะ ก็คืออิ๋วอะไปเป็นนางแบบก่อน ไปเป็นนางแบบเสื้อผ้าอยู่ที่ประตูน้ำ เมื่อก่อนทำงานพริตตี้ MC ค่ะ ตามงานมอเตอร์โชว์ ตามงานใน ในฮอลล์ต่างๆทุกคนขายสินค้ายืนแจกใบปลิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีแบบว่ามีจุดหนึ่งที่เราแบบเราทำงานได้วันละ 2,000 2,500 อะไรอย่างเงี้ยเมื่อ10กว่าปีก่อนอะได้วันละ 3,000 อะไรเงี้ยคือเยอะมากอะทุกคนทำจนแบบว่าจนเรียนจบอะนะเรียนจบมาก็คิดว่าเราต้องยืนมอเตอร์โชว์สักครั้งหนึ่งว่าไหนๆก็ทำพริตตี้แล้วก็เลยตาม cast เลยค่ะตาม cast มอเตอร์โชว์อยากยืนในงานมอเตอร์โชว์สักครั้งหนึ่งไหนๆก็ทำอะไรเงี้ยก็ได้พอได้ยืนมาก็คือได้งานมาต่อเนื่องต่อเนื่องเรื่อยๆทำมาแบบหลายปีอะไม่มีเงินเก็บเลย ไม่มีเงินทำอะไรเลยไม่รู้ใช้เงินไปกับอะไรหมดเสร็จแล้วอะรองพื้นเร็วปะต่อด้วยปัดแก้มก็แล้วแต่วันนะคะวันนี้จะใช้ของอันนี้แล้วกัน Can Make ตบตบปูดปูดแล้วก็ตบตบตบมีเพื่อนส่งงานมาให้เป็นนางแบบไม่ใช่นางแบบพวกแบบ H&M หรือลงหนังสือนะเป็นนางแบบเสื้อผ้าถ่ายเสื้อผ้าเมื่อสมัยแบบว่า 8-9 ปีก่อนอ่ะมันจะเป็น feel เหมือนแบบว่าตลาดนัดหรือห้วยขวางหรืออะไรเงี้ยที่เขามีร้านเสื้อผ้าจะต้องมีรูปแบบรูปเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยไปแบบหนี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 บกับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยทีเนี้ยเราก็ได้ไปร้านหนึ่งซึ่งเขาก็มีพระคุณกับเรานะทีเนี้ยพอเราเริ่มเข้าไปถ่ายอ่ะวันหนึ่งอ่ะก็จะได้ค่าตัวประมาณ 2,000 2,500 บางวันก็ 3,000 3,500 แล้วแต่เสื้อผ้าเยอะหรือน้อยเสื้อผ้าเยอะกับน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับร้านที่อิวไปถ่ายจะเป็นร้านที่ตั้งอยู่ในประตูน้ำเลยในตึกซิตี้คอมเพล็กซ์ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วนะคะเพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะก็จะเป็นร้านเหมือนแบบร้านส่วนกลางที่ร้านเนี้ยเขาก็จะเดินตามร้านต่างๆที่ประตูน้ำแล้วก็บอกว่าวันนี้นางแบบคนนี้เข้านะสมมติว่าเสื้อผ้าเราเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าเรามีเสื้อผ้าอยู่ใช่ปะเราก็ส่งไปให้เขาถ่ายชุดละแบบเสื้อตัวละ150ทั้งชุดอาจจะ200หรืออะไรเงี้ยไม่ต้องไปจ้างนางแบบเองข้างนอกคือเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็น feel นี้เนาะแต่ตอนนี้เขาฮิตแบบไปถ่ายข้างนอกถ่ายคาเฟ่มากกว่าใช่ไหมอันนี้ของ Charlotte Tilbury นะคะเป็นที่ปัดแก้มนะ แต่ว่าเอามาปัดตาอย่างง่ายดีใช่ไหมก็ได้เบ้าแล้วค่ะ <laughs> ได้เบ้ามาแบบง่ายๆเสร็จแล้วค่ะถ้าเป็นวันปกติอยู่ก็จะเขียนคิ้วแล้วก็จะออกบ้านเลยอย่าลืมทาลิปมันแต่วันนี้ต้องแต่งขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันเนาะทาลิปมันก่อน เขียนคิ้ว ก่อนออกนอกบ้านอย่าลืมเขียนคิ้วเทคนิคของอิวนะคะนี่ค่ะอันนี้ดีจริงๆนะไม่ได้รับสปอนนะอันนี้นะคะคือที่ปัดคิ้ว Benefit ทุกคนใครจะแคปไหมแคปเลยนะอันนี้ดีมากแนะนำเพราะว่าใช้หลายแบรนด์มากๆบางแบรนด์เนี่ยเวลาใช้อะปัดคิ้วปุ๊บอะมันก็จะกลายเป็นขุยๆขาวๆแต่แบรนด์นี้ไม่ค่อยเป็นแต่บางวันที่เรามีแป้งเยอะๆตรงคิ้วก็จะเป็นของอิวใกล้หมดแล้วนี่ยังไม่ได้เขียนคิ้วก็คือปัดอันนี้ก่อนให้ขนคิ้วเป็นรูปทรงทีนี้อิวก็เข้าประจำสมมติว่าเขาจะบอกว่าน้องอิวเข้าทุกวันวันจันทร์อะไรเงี้ยมีก็จะมีพี่ๆส่งชุดไม่ให้มาถ่ายนะคะให้มาถ่ายทีเนี้ยก็จะเริ่มมีลูกค้าประจำอย่างชุดเนี้ยอย่างร้านเนี้ยบางร้านเขาก็ถือดวงแบบว่าเป็นหน้าเราแล้วร้านเขาขายดีเขาก็ถ้าวันจันทร์เขาก็จะเอาชุดมาให้เราตลอดตลอดตลอดอะไรเงี้ยทีเนี้ยเราก็เลยได้เป็น เหมือนนางแบบประจำของที่ร้านนะคะ ก็เลยได้เริ่มรู้จักพี่ๆเจ้าของเสื้อผ้าที่เขาเป็นคนตัดมาเยอะขึ้น เราก็เลยทำการอย่างไรว่าไลฟ์สดขณะที่เราถ่ายแบบเลยค่ะ ไลฟ์สดเลยแล้วก็บอกว่าใน Facebook ส่วนตัวบอกว่าพี่ๆขาอยากได้ตัวไหนให้แคปรูปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะหิ้วไปให้สำหรับลูกค้านี่ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลย ลูกค้าแรกๆก็เป็นเพื่อนๆที่มาจากแบบว่า ใน Facebook ตัวเองทั้งนั้นเลยอะเริ่มแห้งแล้วคิ้ว แล้วก็ปล่อยคิ้วแห้งนะคะ แล้วก็มาทาตาต่อ อันนี้เป็นสีทาตาค่ะ ช่วงนี้ใช้ของยิปแซงค่ะ สีเดี๋ยวเอาให้ดูนะ ประมาณนี้ อีก็จะใช้แปรงประมาณหัวประมาณ3อันนี้นะคะทุกคน คือมันของยี่ห้ออะไรก็ได้เลย เอาแปรงอันใหญ่ก่อน จุ่มสีอ่อนค่ะเคาะด้วยจุ่มแล้วเคาะ อันนี้เราได้มาจากเทคนิคแบบแม่ๆที่แต่งหน้าแบบมอเตอร์โชว์อะไรเงี้ย จุ่มแล้วต้องเคาะไม่งั้นสีมันจะค่อนเนอะ แล้วพอแบบว่าบางทีเนาะเราใช้การแบบว่าไปถ่ายแบบเราก็ต้องทำงานเนาะถ่ายแบบเราต้องทำงานเราไม่ได้แบบมีโอกาส present ว่าเสื้อตัวนี้เท่าไหร่อกยังไงมีโบมีอะไรใส่แล้วยังไงไม่เคยได้พูดเลยทุกคนก็เลยคิดว่าเราต้องบอก detail พวกนี้ให้แบบว่าคนที่ซื้อเราอะไรเงี้ยเขาจะได้เอาไปแล้วเขาจะใส่ได้เอาไปไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยทำการขอเจ้าของแบรนด์ไปเลยนะขอว่าพี่คะถ้าหนูจะเอาชุด ไปไลฟ์แล้วหนูกลับมารับออเดอร์ที่พี่ได้ไหมคะอะไรเงี้ย เขาก็เริ่มให้ค่ะพี่เขาก็ใจดีเนาะเห็นน้องนางแบบจะเอาไปใส่ ขายอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเราและพอนี้เราขายดีขึ้นใช่ป่ะเราทำ dolly eye ด้วยไม่ใช่ <laughs> พยายามขยี้ตาอย่างนี้นะคะแล้วก็ไถใต้ตาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะได้ทำ dolly eye ขายดีขึ้นเราก็เริ่มกลับมาขายเสื้อผ้าอย่างจริงจังนอกจากเอาแบรนด์ที่พี่เขาให้มาถ่ายแบบแล้วเราก็เริ่มเดินค่ะเดินหาของมาขายในประตูน้ำเริ่มสั่งตัดเป็นแบรนด์ตัวเองแล้วก็เริ่มมีแบบทั้งงานนำเข้าแล้วก็งานสั่งตัดในไทยนะคะนี่ก็คือประวัติคร่าวๆที่มาเป็นแม่ค้าได้อย่างไรแต่จริงๆเส้นทางแม่ค้าไม่ได้ง่ายนะทุกคนคืออิวว่าเป็นคนที่ทำพริตตี้มาใช่ปะไม่มีเงินเก็บเลยไม่มีเงินเก็บเลยจนอายุแบบ25มีรถคันแรกตอนอายุ28คิดดูนี่เสร็จแล้วตาเร็วไหม ทีนี้ก็มาต่อด้วยอายไลเนอร์นะคะของน้องฉัตรอิวก็จะเอาฝั่งขาวเขียนหัวตาที่เราแบบขยี้ตาขึ้นให้เป็น dolly eye ของเราเมื่อกี้เราใช้ก็ขยี้ตาอย่างนี้ด้วยเขียนไว้ก่อนไม่ต้องตกใจนะมันก็จะแปลกๆคิ้วตรงนี้มันแห้งแล้วเราก็จะเขียนคิ้วค่ะลำดับต่อไปก็คือที่เขียนคิ้วของน้องฉัตรอีกเหมือนกันสีอะไรอะทุกคนลองไปลองดูนะว่าแบบใช้สีอะไรตรงกับสีผมของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ของอิ๋วเดี๋ยวอิ๋วจะเขียนในรายละเอียดให้นะคะแค่นี้อิ๋วก็จะเขียนแบบตรงกลางมาถึงหางก็เสร็จฝั่งหนึ่งดึงนิดนึงแล้วกันให้มันแบบเขียนง่ายๆอะทุกคนใครเขียนคิ้วไม่เป็นของน้องฉัตรก็คือง่ายมากนะเพราะว่าหัวเขาจะเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย หางคิ้วเติมนิดนึง เพราะว่า หางคิ้วมันจะต้องเข้มกว่า เราก็ใช้ของน้องฉัตรอีกแล้ว ซื้อเอง แต่มันดีจริงอะทุกคน เห็นไหมว่าอิวจะเริ่มเขียนหางคิ้วก่อนสีเข้ม ถ้าเรามาเริ่มเขียนหัวคิ้วก่อนมันจะตกใจ มันจะเข้มมาก แล้วก็ใช้ปลายแหลมๆของมันที่ไม่ได้จิ้มสีแล้วที่มีสีเหลือๆมาเขียนหัว เหมือนเราแค่แบบจิ้มเข้าไปแล้วก็ตวัดมือขึ้น จิ้มเข้าไปตวัดมือขึ้น แค่นี้นะคะ มันก็จะมีบางวันสวยบางวันไม่สวยแล้วแต่วัน ถ้าวันปกติที่ไม่กรีดตาก็คือออกบ้านได้เลยค่ะ แต่ถ้าวันไลฟ์สดเราก็จะเปิดนี้ อันนี้ก็อยากให้ป้ายยานะ มันเป็นที่หนีบขนตาที่มันชาร์จแบตทุกคน มันชาร์จแบตแบบนี้ พอเราเปิดไว้สักพักมันก็จะอุ่น พอมันอุ่นใช่ปะ เราก็จะใช้การหนีบขนตาแล้วมันก็จะงอนอยู่แบบนานมากๆ เหมือน feel แบบเราหนีบผมแล้วเราใช้เครื่องร้อนๆหนีบผมอะแต่อันเนี้ยมันไม่ถึงกับร้อนมันจะอุ่นๆนะคะ นี่ค้างไว้ งัดขึ้นแล้วก็มองลง ลองนับในใจก็ได้ประมาณแบบ10ถึง20วินาทีนะคะ แล้วก็ดูว่ามันงอนพอหรือยัง ดัดไป ทุกคนมันงัดขึ้นจริงจัง เนื่องจากอิ๋วเป็นคนแบบว่าผมเส้นเล็ก ขนตาก็จะแบบว่าเส้นเล็กๆนะคะ แต่ไม่บางนะทุกคน คือเป็นคนมีขนคิ้วขนตา ผมมันจะเส้นเล็กมันเลยดูเหมือนแบบเล็ก ดูเหมือนผมน้อย อ่ะ ปิดค่ะ อันนี้มันชาร์จแบตได้นี่มันดีจริงๆ แต่ว่ามันพังง่ายหน่อยนะ อิ๋วเปลี่ยนมาหลายเครื่องมากเลยอะปัดขนตาใช้ของ น้องฉัตรอีกแล้ว ในกระเป๋าแทบจะเป็นน้องฉัตรทั้งหมดเลยอะดีมากอะทุกคนอันเนี้ย เวลาปัดขนตาเทคนิคนะคะ ก็คืออย่าให้มันติดหัวเยอะเกินไป ปัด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 ออกนิดนึง มองต่ำแล้วก็เพเยอะหน้าขึ้น มันก็จะเป็นอย่างนี้ ตาเราก็จะชิบลง นี่ อันเนี้ยที่ยูชอบอะเพราะว่าเขาอะจะเส้นเรียง แล้วก็มันจะไม่ค่อยติดกันเป็นก้อน แต่ใครชอบความจึ้งอาจจะต้องปัดหลายๆรอบนะคะ อันนี้คือปัดแล้ว ฝั่งนี้คือยังไม่ได้ปัด ต่างมาก จริงๆอะปกติยูจะแต่งหน้าเร็วกว่านี้ แต่วันนี้ก็แบบว่า เล่านิดนึงว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์มาได้ยังไงนะคะ จากทำคนเดียวในบ้าน ตอนนี้ยูก็มีลูกน้องแบบ กี่คน 6-7 คนนะเนาะ แต่ยิ่งมีลูกน้องเยอะความรับผิดชอบเราก็ต้องเยอะขึ้นตาม เป็นไง ขนตาสะพรึงมาก สะพรึงมากทุกคน รอขนตาแห้งนะคะ แป้งฝุ่นของทรีค่ะทุกคน ปรับที่คอก่อน เพราะว่ามันจะเยอะนะ ปรับที่คอปุ๊บ มันก็จะน้อยแล้ว ก็เริ่มเอามาซับข้างบน ซับทีละฝั่ง เสร็จแล้วนะคะ จริงๆออกบ้านได้แล้ว วันนี้ถือว่ากรีดตาละกัน ใช้แท่งเดิมนะคะ ฝั่งขาวทำ dolly eye ฝั่งที่มันเป็นสีๆ เราก็จะ เขียนให้มันชิดขอบขนตาเราที่สุด งัดค่ะ ระบายเข้าไปเลย ระหว่างช่องขนตาของเรา ใครที่เขียนไม่เป็นอ่ะ เวลางัดขึ้นแบบเนี้ยตรงหางตาค่ะทุกคน มันจะพอดีเลย เขียนแค่เนี้ย เทคนิคนะ อันเนี้ยมันจะเป็นหัวแข็งๆใช่ปะ มันจะเขียนในตาแบบง่ายมาก มันจะชิดแนวขนตา มากๆอะทุกคน แค่นี้เลย ลิปก็แล้วแต่วันนะคะ วันนี้ทาเป็นเบอร์นี้แล้วกัน อันนี้ลิปแม่ดิวไปซื้อตามคนอื่นมา ยูมีปักตะกร้าในต่อๆอยู่ด้วยอะ ถ้าวันปกติยูจะใช้มือเลยนะทุกคน แค่นี้ น้องเป็นลิปแมทที่แบบว่าทำให้ปากไม่แห้งแล้วก็ติดทนแบบทนมากๆ แล้วไม่หนักปาก เวลาเม้มปากเนี้ย ปากไม่ติดกันเป็นแถบแถบอะ ชอบมาก วันไหนอยากให้หน้าติดทนนะคะ พอทำทุกอย่างเสร็จอิวก็จะปัดแก้มเพิ่มค่ะ โดยใช้ของ Dior ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็คือทนมาก สีก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะใช้สีไหน แต่ตัวนี้สีมันจะติดทนมาก แล้วมันเป็นแบบ ถ้าเราใช้มือถูอย่างเงี้ยทุกคน มันจะไม่ติดมือออกมา แต่ถ้าเราใช้แปรงเนี่ย มันจะแบบว่าออกมา อุ๊ย สีค่อนข้างรุนแรงเลยนะ เริ่มเยอะแล้ว จริงๆอ่ะ ออกบ้านได้แล้วแหละ แต่วันนี้มีเวลาก็อ่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว บ้านก็ใส่คาดผมนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ สำหรับสาวๆที่แต่งหน้าไม่เป็น ลุคนี้ก็เป็น everyday look ได้นะคะ จะบอกว่ามันคือลุคอะไร บอกไม่ได้เลย มันคือลุคเกา ลุคแบ๊วหรอก็ไม่ใช่ เป็นลุคที่เขียนตามสภาพโครงหน้าของแต่ละคน เพื่อที่จะทำให้เราดูดีขึ้นในแบบฉบับของซีอิ๊ว และอิวเชื่อว่าแต่ละคนที่เอาไปแต่งนะคะ พื้นฐานเนี่ยอิวว่าถ้าเราทำแค่นี้เป็น เดี๋ยวเราสามารถต่อยอดได้ค่ะ ตอบคอมเมนต์นี้ให้พี่ๆแล้วนะคะ หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยกับคลิปซีอิ๊วมาแล้วเจ้า วันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อน ไปค่ะ